มีความเคลื่อนไหวของทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะที่ออกมาสนับสนุนแนวคิดของกองทัพบกค่ะในการสร้างกำแพงถาวรที่มีความแข็งแรงขึ้นมานะคะเพื่อแบ่งกั้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปัญหาก็คือพื้นที่บ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วนะคะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางกัมพูชานั้นบุกรุกเข้ามาแล้วก็สร้างบ้านเรือนล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยค่ะทางนี้ก็เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการรุกรานปกป้องอธิปไตยให้กับพื้นที่ของประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับบ้านหนองจานนั้นค่ะอยู่ที่ตำบลโนนหมากนุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะแน่นอนว่านี่เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนค่ะแต่ว่ามีปัญหาก่อนหน้านี้เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะเพราะว่าฝ่ายกัมพูชามักจะนำมวลชนมากดดันค่ะโดยมีการตะโกนด่าทอนะคะขอให้ฝั่งทหารไทยเนี่ยรื้อรั้วลวดหนามออกไปซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ชาวกัมพูชาค่ะรุกล้ำเข้ามาตั้งถิ่นฐานไม่ยอมย้ายออกไปจากพื้นที่คือก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่เมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กัมพูชาเนี่ยมีประชาชนส่วนหนึ่งค่ะอพยพหนีภัยสงครามที่เกิดขึ้นในประเทศนะคะแล้วก็มาตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวซึ่งดำเนินงานโดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติทีนี้พอสงครามยุติลงไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะปรากฏว่าชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงครามกันมากว่าสิบปีเนี่ยนะคะไม่ยอมเดินทางกลับประเทศแถมยังขยายแนวออกมานอกแนวรั้วด้วยค่ะ ซึ่งบ้านหนองจานนั้นก็ตั้งอยู่ในระหว่างเขตแดนที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด นะคะเป็นแนวเขตแดนที่เป็นไปตามความตกลงของสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด มีแนวเป็นเส้นตรงค่ะทหารไทยได้จัดทำแนวรั้วเพื่อจำกัดเขตพื้นที่นี้นะคะนอกจากนี้ฝ่ายไทยก็ได้เร่งรัดการสำรวจการจัดทำดินแดนและเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทรวงการต่างประเทศและกรมแผนที่ทหารก็ได้หารือร่วมกันค่ะกับประธานคณะกรรมการชายแดนทั่วไปของกัมพูชาด้วยแต่ก็ไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้นะคะคือฝ่ายไทยเนี่ยร้องขอให้ชาวกัมพูชาย้ายออกไปจากพื้นที่แต่ว่าฝั่งกัมพูชาแจ้งว่าจะต้องขอตรวจสอบแนวที่แน่ชัดของหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ก่อนค่ะ ทีนี้ล่าสุดนะคะก็เริ่มมีแนวคิดออกมาเรื่องของการเตรียมสร้างเป็นกำแพงถาวรเพื่อแบ่งเขตแดนให้ชัดเจนมากขึ้น ป้องกันการรุกรานอธิปไตยของประเทศไทยค่ะ เรื่องนี้พลตรีวันชนะสวัสดีท่านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ที่บ้านหนองจานค่ะ ก็ย้ำว่าหลักเขตที่ไทยและกัมพูชายอมรับตรงกันก็คือหลักเขตที่ สี่สิบหก และหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด นะคะคือมีหลักเขตนี้อยู่จริงแต่ว่าพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์ระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบหก กับ สี่สิบเจ็ด ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ไม่ตรงกันมีพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันด้วยแล้วก็เห็นว่าหลักที่กัมพูชาลงนามยอมรับไปเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ที่กัมพูชาอ้างสิทธินั้น มีหมู่บ้านของฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามายังดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นกัมพูชาจะต้องย้ายออกไปจากพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมดค่ะ ทางด้านของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านย้ำนะคะถึงแนวคิดในการสร้างกำแพงถาวรขึ้นมาก็บอกว่าขณะนี้กองทัพบกกำลังพิจารณาแล้วก็นำไปปฏิบัติจริงค่ะทั้งในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็กองทัพภาคที่สองด้วยเพื่อปกป้องประชาชนป้องกันการรุกรานส่วนการประชุมผู้บัญชาการทหารสูงสุดอินโดแปซิฟิกวันนี้ก็ได้ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะคะพร้อมทั้งขอความร่วมมือจากนานาชาติช่วยสนับสนุนการเก็บกู้ เป็นทุ่นระเบิดสังหารที่ฝ่ายกัมพูชาวางเอาไว้ในดินแดนของไทยด้วยก็ยืนยันนะคะว่าไทยไม่ต้องการเห็นการสู้รบอีกเพราะฉะนั้นจึงต้องดำเนินการปกป้องอธิปไตยเพราะว่าถูกกัมพูชารุกรานค่ะมีเสียงการให้สัมภาษณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยค่ะ
เรื่องที่กองทัพบกได้พิจารณาปฏิบัตินะครับในทั้งสองพื้นที่คือทั้งทัพภาคที่หนึ่งและทัพภาคที่สองนะครับแล้วก็ ทั้งสองพื้นที่นี้ผมได้ให้เสนาธิการทหารลงไปเมื่อวานลงไปที่ที่หนองจาดนะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านสื่อสารให้เนี่ยชัดเจนว่ามันเป็นดินแดนไทยและเราจะต้องสร้างกำแพงตรงนั้นเพื่อปกป้องประชาชนของเราหรือปกป้องการรุกรานในอนาคตนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่กองทัพบกจะดำเนินการต่อไปแล้วก็ผมจะสนับสนุนทุกการดำเนินการของกองทัพบกครับ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านหนองจานนะคะในวันนี้ปรากฏว่ามีกลุ่มพลังมวลชนคนไทยทยอยเดินทางเข้ามารวมตัวกันต่อเนื่องทีเดียวค่ะก็มารวมตัวกันถือธงชาติไทยนะคะผูกโบแสดงสัญลักษณ์เชิงรักชาติเพื่อยืนยันถึงการปกป้องผืนแผ่นดินไทยส่วนประเด็นที่มีภาพของชาวกัมพูชาค่ะนำธงชาติกัมพูชามาปักที่เสาธงหน้าแนวรั้วลวดหนามพื้นที่บ้านหนองจานจากการตรวจสอบล่าสุดนะคะพบว่าชาวกัมพูชานำธงนี้ออกไปแล้วทหารกัมพูชาก็เข้ามาห้ามปรามการกระทำของมวลชนชาวกัมพูชาแล้วนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นความพยายามในการสร้างคอนเทนต์นะคะเพื่อไปลงในสื่อออนไลน์มากกว่า
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ